สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาตัดผม เองนะคะ หลังจากไม่ได้ตัดผมมาปีน่าจะเป็นปีแล้วค่ะ สระผมนะคะ เราสระผมให้เปียกๆนะคะ ให้หมาด นี่ค่ะ โน้มผมมาด้านหน้านะคะ ใช้ใบมีดซอย แบ่งทีละช่อนะคะ แบ่งจากช่อข้างหลังมานะคะ ทีละช่อ โน้มมาด้านหน้า ใช้ใบมีดซอยนะคะ สไลด์ ตอนนี้เราก็แบ่งผมนะคะ ครึ่งครึ่งนะคะ หลังกลางศีรษะ แล้วเราก็โน้มผมมาค่ะ หวี หวีแล้วเราก็โน้มมานะคะ ดู ค่อยๆไล่ไปนะคะ ค่อยๆสไลด์ไป มาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ทำ วิธีเหมือนกันนะคะ แบ่งผม ทีละช่อแล้วก็โน้มลงมานะคะ สไลด์นะคะ เป็นการสไลด์ผม สไลด์ผม ไล่ไปนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เราก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ ด้านหลังก็หวีโน้มลงมาค่ะ ทางด้านซ้ายด้านฝาโน้มลงมานะคะ โน้มลงมาตัด เพื่อนๆก็ ลองหัดฝึกทำดูได้นะคะ การสไลด์ผม ตัดผมด้วยตัวเองนะคะ เราก็มาเช็คว่าสองด้าน เท่ากันไหม นะคะ มาเช็คความยาวดู ถ้ายาวเราก็มาตัดออกนะคะ มาเล็มออก เราตัดผมเปียกนะคะ ด้วยใบมีด ก็เริ่มไล่ผมให้สไลด์นะคะ ให้ผิวด้วยใบมีดนะคะ ด้วยใบมีดซอย ก็ค่อยเช็คแล้วก็ไล่ไปค่ะ ข้างหน้าด้านข้าง ค่อยๆฝึกทำไปนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยตัดผมตัวเองนะคะ ก็จะ บางคนก็จะไม่กล้า กลัวแหว่ง กลัวไม่เท่ากันนะคะ ก็จะยากหน่อย เราก็มายกช่อกลางแล้วนะคะ ยกในแนวตั้งนะคะ 180 องศา มาดูปลายผมว่ามันเสมอกันหรือไม่ ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ เช็คให้ เรียบร้อย เราต้องมีเวลานิดนึงนะคะ ในการตัดผม ใบมีดนะคะ เราเช็คดู ซอยผมเปียกนะคะ เช็คดูความยาวเท่ากันไหม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากการซอยผม สไลด์ผม การโน้มลงมาด้านหน้าด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ก็จะมีต่อ เรามาเช็คผม มาเช็คผมนะคะ กันต่อนะคะว่า หลังจากที่เราซอยแล้ว ผมเราจะเท่ากันไหมนะคะ มาแต่งทรงกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ